ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ ก่อนไปดูวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาประกอบคอมให้น้องกันนะฮะ ก็คือน้องผมเนี่ยจะประกอบคอมใหม่ตัวหนึ่งนะฮะ ให้สเปคมาว่า ใช้ทำงานบ้าง แล้วก็โปรแกรมหลักๆที่หนักที่สุดน่าจะเป็น SketchUp นะครับ ที่เป็นโปรแกรมออกแบบที่มันเป็น ทรี ดี เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ มีเล่นเกมเล็กน้อย แต่ว่าเกมที่เล่นก็ไม่ได้หนักมากนะฮะ แต่ว่าผมก็ให้เขาไปลองดูว่าเขาอยากได้คอมแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ ก็อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าข้างในเนี่ย ระบบปฏิบัติการหนักหน่วงขนาดไหนนะฮะ แต่ว่าอยากให้มันออกมาหน้าตาประมาณไหนนะฮะ เขาก็เลยไปดูมาเขาอยากจะได้คอมที่เป็นเคสสีขาวนะฮะ แล้วก็ข้างในเป็นสีขาวทั้งหมด ซึ่งผมบอกว่ามันก็ได้แหละ แต่มันราคาจะแรงมาก ถ้างั้นขอต่อรองนิดนึงได้ไหม แบบว่าขอเป็นเคสสีขาว แล้วว่าภายในด้านในเนี่ยอาจจะเป็นสีดำ เพราะว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นสีขาวราคาค่อนข้างสูงนั่นเองนะฮะ ก็ต่อรองไปต่อรองมาก็เรียบร้อยดีนะฮะ ก็ได้เป็นเคสสีขาว ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เป็น Corsair ไอ คิว สี่พัน เอ็กซ์ นะครับ อาร์ จี บี ตรงนี้จะมีพัดลมสามตัวด้านหน้านะฮะ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม นี่รายละเอียดนะครับ ซึ่งมันดีมากเลยนะครับ ก็คือด้านหน้าเนี่ยมีพัดลมสามตัว แล้วก็มีเป็นกระจกนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็เป็น tempered glass ด้วยนะครับ แล้วก็มีสล็อตเอาไว้สำหรับเก็บงานเรียบร้อยดีนะครับ ตรงด้านล่างด้านบนเนี่ยจะมีแผงพวกกันฝุ่นด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องหลักๆของตัวเคสนะครับ เคสตัวนี้เป็นสีขาว ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ลองใช้ Corsair นะ รู้สึกว่าเอ้ยดีนะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าครั้งต่อไปมีโอกาสได้เปลี่ยนก็อาจจะลองใช้ Corsair บ้างเช่นกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาลงก่อนเพราะค่อนข้างใหญ่ ปุ๊บ ได้เคสเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นการเลือกคอมที่แบบเอารูปลักษณ์ภายนอกเข้าว่าไว้ก่อนนะฮะ ทีนี้ดูจากลักษณะการทำงานนะครับ ก็จะใช้เป็น ไอ ห้า นะครับ เป็น ไอ ห้า Gen สิบสอง ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่มันไม่มีเลขตามหลังนะครับ ก็จริงๆตัว ไอ ห้า Gen สิบสอง เนี่ยมันจะมีรหัส F รหัส เค เอฟ ตามหลังมา ก็ลองไปดูนะครับว่าตัวไหนตอบโจทย์ของเพื่อนๆนะฮะ แต่ว่าตัวที่ผมจัดมานี่เป็นตัว ไอ ห้า เป็น Gen สิบสอง เป็น หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งตัวนี้เวลาให้มาปุ๊บมันก็จะมี Heatsink มาให้เลย Heatsink เป็นลักษณะนี้นะครับ ขออนุญาตแกะให้ดูก่อน Heatsink เป็นลักษณะนี้ นี่ เป็นพัดลมปองแปงปองแปงนะฮะ ห้องหลังเนี่ยเวลาจริงๆเปิดกล่องมาเนี่ยเขาจะมีทาตัวที่เป็นซิลิโคนที่จะเอาไว้แปะกับตัว ซี พี ยู เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ผมเช็ดออกไปแล้ว เพราะผมไม่ได้ใช้ Heatsink ตัวนี้นะ เพราะว่าหนึ่งคือมันไม่ได้มีไฟอะไรมากแล้วมันก็ดูเป็นพลาสติกนะ ผมไม่ค่อยชอบนะครับ ส่วนตัวหาเรื่องเสียตังค์นั่นเอง ถามว่าทำไมใช้ ไอ ห้า นะครับ เพราะว่า หนึ่ง จริงๆ ไอ สาม ก็น่าจะเพียงพอสำหรับงานของน้องผมแล้วนะฮะ แต่ว่าใช้ ไอ ห้า เนี่ยผมรู้สึกว่ามันต่อยอดไปได้ไกลกว่านะฮะ ก็คืออนาคตเผื่อจะใช้อะไรมากขึ้นมันก็จะสะดวกมาก แต่ว่าถ้าใครมีงบประมาณเหลืออาจจะไป ไอ เจ็ด หรือ ไอ เก้า ก็แล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะครับ ตัวคอมก่อนหน้านี้ที่ผมประกอบเนี่ยใช้ Ryzen นะครับ แต่ว่าตัวนี้ใช้ Intel ไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะฮะ ดูว่า ซี พี ยู ตัวไหนใหม่กว่าผมใช้ตัวนั้นแค่นั้นเองนะฮะ แต่การที่เราจะเลือกชิป ซี พี ยู เนี่ยมันมีผลต่อการที่เราจะเลือกเมนบอร์ดต่อไปนะฮะ ดังนั้นเราเลือก Intel นะครับ ก็ต้องไปดูเมนบอร์ดที่ใส่กับ Intel ได้นั่นเอง เมนบอร์ดนะครับ อันนี้เป็นของ ASUS นะครับ Prime พี หกหกศูนย์ เอ็ม เค ดี สี่ นะครับ เวลาเลือกซื้อเมนบอร์ดนะครับ ดูลักษณะการใช้งานของตัวเองด้วย อย่างผมเนี่ยผมซื้อเพราะว่า ตัวเนี้ยน้องผมไม่ได้ใช้งานอะไรมาก ก็เลยดูให้มันมีช่องแรมแค่สองช่องก็น่าจะพอแล้วนี่ นะครับ ก็คิดว่าจะใส่แรมแค่สองช่อง ก็คือใส่แค่แปดแปดก็เป็นสิบหกกิกก็เหลือๆแล้ว แต่ว่าความพลาดของผมเนี่ยคือตอนที่ผมเลือกตัวเนี้ยผมก็ดูไม่ละเอียดซะทีเดียวนะ คือ มันไม่มีช่อง ยู เอส บี Type C นะครับ มันจะมีแต่ ยู เอส บี Type A นะ เนี่ยถ้าเท่าที่ดูเนี่ยมันจะมี ยู เอส บี Type A ประมาณ หก พอร์ตด้วยกัน ดังนั้นถ้าใครจำเป็นจะต้องใช้เอ่อพอร์ต ยู เอส บี Type C รุ่นนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับน้องผมนะฮะ แล้วก็ราคาดีมากๆนะครับ สามพัน กว่าบาท อืม แล้วก็แรมไม่ต้องใช้เยอะมาก บางตัวอาจจะมีถึง สี่ ตัวนะ อย่างของผมที่สามารถเพิ่มแรมทีหลังได้ เพราะว่าอย่างของผมเนี่ย เอ่อ เมนบอร์ดเนี่ย ตอนแรกผมใส่เป็น สิบหก แล้วก็ไปเพิ่มอีก สิบหก ทีหลังก็คือใส่ได้ สี่ สล็อตเลยนั่นเอง ดังนั้นนะฮะ อย่าลืมว่าเวลาเราเลือก ชิปเซตประมวลผล ซี พี ยู เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็ต้องเลือกเมนบอร์ดที่เข้ากันกับเขานะฮะ สมมุติว่าถ้าใช้เป็นตัว Ryzen เนี่ย มันอาจจะไม่ได้เข้ากับเมนบอร์ดตัวนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนรุ่นนะฮะ แต่ยังไม่จบนะฮะ เวลาเราเลือกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ต้องดูว่า แรม ที่เราใช้เนี่ย มันใช้ได้หรือเปล่า ผมใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เป็น Corsair Dominator นะครับ เป็น Platinum อาร์ จี บี ตัวนี้สวยมากเลยนะครับ แต่ว่า หาซื้อยากพอสมควรแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ เราใช้แรมตัวนี้บัสมันอยู่ที่ สามพันหกร้อย นะฮะ ดังนั้นเราก็ต้องดูว่าแรมเราเนี่ยเข้ากับเมนบอร์ดตัวนี้ได้ด้วยหรือเปล่านะฮะ มันจะมีเขียนพวก Memory Spec อยู่นะครับ ว่าใส่ได้หรือเปล่า ตัวนี้ใส่ได้เช่นกัน ก็คือเป็น สาม ตัวหลักๆที่มันจะต้องอิงกันพอสมควรนะฮะ ต่อมานะครับเป็นการ์ดจอนะครับ ตัวการ์ดจอเนี่ยผมใช้เป็น อาร์ โอ จี นะครับ เป็น ตัว ห้าห้าศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวการ์ดจอตัวเดียวกับที่ผมเคยใช้เล่นเกมนะครับ ตัวนี้คือดีเล่นเกมมีประสิทธิภาพนะครับ ทำงานได้ไหลลื่นพอสมควรเลย ไม่มีปัญหาอะไรผมก็เลยเลือกตัวนี้ให้ เพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แรงจนเกินไป แล้วก็ช่วงนี้การ์ดจอเริ่มราคาลงมาแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ น้อง request มาว่าอยากจะเก็บรูปเก็บไฟล์งานเยอะๆนะฮะผมก็เลยซื้อเจ้าตัว SATA นะครับซื้อให้สองเทนะครับของ Toshiba เพราะว่าถ้าใส่ เอส เอส ดี ก็น่าจะหมดเนื้อหมดตัวพอสมควรนะฮะแต่ว่าก็อย่าลืมว่าตัว เอ็ม ดอท ทู เนี่ยก็จะต้องใส่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เราใส่เป็น ได ซี เพื่อจะลง Windows เพื่อให้มันปฏิบัติการได้เร็วนะฮะก็คือมันก็จะเร็วกว่าตัวที่มันเป็น SATA นั่นเองนะฮะ ตัวต่อมานะครับจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็น Thermaltake นะครับจะเป็นตัวชุดน้ำแบบปิดซึ่งถามว่าคอมน้องจะร้อนขนาดนั้นหรือเปล่าคิดว่าไม่ร้อนนะฮะแต่ตัวนี้ซื้อเพราะความสวยล้วนๆนะฮะ คือตัวนี้นี่สังเกตด้านหลังนะครับนี่ ถ้าดูจากรูปตัวนี้ก่อนนะฮะตรงบริเวณตัวนี้เจ้าตัวกลมๆตัวนี้นะครับจะหน้าจอจะเป็นตัว แอล อี ดี นะฮะที่แปะไว้กับตัว ซี พี ยู นะตัวนี้สามารถปรับแต่งได้หรือเลือกเป็นรูปหรือเป็นไฟล์กิฟให้มันขยับได้ด้วยนะครับเจ๋งมากๆแต่พัดลมตัวนี้จะเป็นพัดลมธรรมดาไม่ได้มีแบบ แอล อี ดี นะครับแต่ข้างๆเนี่ยมันจะเป็นยางกันกระแทกอยู่แล้วนะครับถือว่าค่อนข้างดี ต่อมานะครับก็ด้วยความที่เมนบอร์ดเนี่ยช่อง ยู เอส บี มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะเราก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้าตัวนี้มาเพิ่มด้วยก็เป็นของ ที พี Link นะครับจะเป็นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับเพราะว่าน้องบอกว่าเผื่อบางทีสายแลนไม่ได้ใช้จะใช้ Wi-Fi ก็เลยซื้อตัวนี้เพิ่มให้เขานะฮะก็คือเสียบลงไปใต้ตัวการ์ดจอเลยนะครับจะอยู่ในเครื่องเลยแล้วก็จะมีเสากระโดงขึ้นมาสองเสานะครับสำหรับเชื่อมต่อ Wi-Fi นั่นเองเพราะว่าเดสก์ท็อปปกติซื้อไปเนี่ยมันไม่เหมือนโน้ตบุ๊กเนาะมันไม่ใช่เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ต้องเสียบสายแลนนะครับบางคนแบบประกอบเสร็จแล้วเอ้ยทำไมต่อเน็ตไม่ได้อ๋อมันไม่มีการ์ดที่จะเอาไว้รับ Wi-Fi นะครับต้องไปซื้อไอ้ตัว ยู เอส บี มาเสียบทีหลังก็เป็นได้นะครับสิ่งสุดท้ายนะครับก็คือนี่ power supply ตัวนี้ใช้ของ Cooler Master นะครับเป็น เจ็ดห้าศูนย์ Go นะครับ หลักๆประมาณนี้ ก็เวลาจะประกอบคอมนะครับหลักเวลาคิดเนี่ยผมก็ดูว่าอย่างที่เขาแนะนำกันเลยก็ต้องดูก่อนว่าคุณเอาไปใช้อะไรแล้วก็ จุดสำคัญที่ผมจะเน้นก็คือตัว ซี พี ยู ผมจะเน้นค่อนข้างใหม่นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่อัปเกรดค่อนข้างยากเพราะว่าเวลามันเปลี่ยนรุ่นหรือเปลี่ยนเจนไปปุ๊บเนี่ยขาที่มันจะใส่กับเมนบอร์ดเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปดังนั้นมันแทบจะเรียกว่าเปลี่ยนไม่ได้เลยก็ว่างั้นเถอะนะก็คือมันจะอยู่อย่างยืนยงไปเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมจะดูก็คือจะเป็นตัว power supply คือจะใส่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับเผื่อในอนาคตเราจะอัปเดตอะไรอ่ะมันจะได้อัปเดตได้ง่ายเพราะว่าอย่างการ์ดจอตัวนี้เราไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องห่วงมากนะครับว่ามันจะอัพไปไกลขนาดไหนเพราะว่า ตัวนี้เราสามารถอัพรุ่นได้แล้วก็เอามาใส่กับตัวเมนบอร์ดได้ไม่ได้มีปัญหานะครับส่วนตัวแรมเนี่ย มันก็สามารถเปลี่ยนได้อาจจะ ช่องมันอาจจะน้อยไปก็จริงนะฮะแต่สามารถเปลี่ยนเป็น สิบหก สิบหก สอง สอง สล็อตได้นะครับก็คือแรมก็จะเป็น สามสิบสอง แต่ว่ามันก็คิดว่าไม่น่าจำเป็นนะฮะก็หลักๆเวลาซื้อผมก็จะเน้นไปที่ ซี พี ยู เนี่ยค่อนข้างใหม่กว่านะฮะเพราะว่าตัวอื่นมองว่าสามารถอัพได้ ถ้าบอกว่าตัว power supply เนี่ยบอกว่าเฮ้ยซื้อน้อยๆไปก่อนแล้วค่อยไปซื้อ แบบตัวใหม่ใส่ ซึ่งเฮ้ยถ้าไปทำอย่างนั้นตัวเก่าสุดท้ายคุณก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะครับ ก็เลยซื้อตัวที่มันใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงเพิ่มตังค์อีกนิดนึงน่าจะดีกว่านะครับอ่าแล้ววันนี้ผมก็ไปที่ร้าน Advice นะครับ อันนี้เขาไม่ได้มีสปอนเซอร์ให้ผมนะฮะ ก็ไปให้พี่เขาประกอบให้ เดี๋ยวเราเอาหน้าตาคอมที่ประกอบเสร็จแล้วมาให้ดูกันเลย อ่ะอันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าความ เลินเล่อของผมก็เกิดขึ้นนะฮะ ซึ่งเจ้าเมนบอร์ดตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นเมนบอร์ดรุ่นรุ่นประหยัดละกันเนาะรุ่นเล็กนะ มันทำให้ ต่อพัดลมไม่พอนะฮะ ซึ่งมันมีช่องให้ต่อพัดลมอ่ะสองช่องนะฮะ ดังนั้นก็คือต้องต่อสองตัวนี้ก่อนสำหรับชุดน้ำให้มันเรียบร้อยก่อน เจ้าพัดลมสามตัวหน้าเนี่ยมันจะมีไฟ แอล อี ดี ปกตินะครับ แต่ว่ามันจะไม่หมุน เดี๋ยวผมจะต้องไปซื้ออุปกรณ์เสริมมาตัวหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ อ่า ก็จะซื้อตัวนี้เอามาติดเพิ่มทีหลังนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยประกอบเสร็จแล้วก็เลยเอามา รีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ผมไม่ชอบต่อมานะครับ ก็คือสายตัวนี้สองตัวนี้ มันเป็นสายที่มันมากับเซตของมันอยู่แล้ว ทีนี้เดี๋ยวผมจะต้องไปซื้อสายถักมาเปลี่ยนทีหลังนะฮะ แต่ตอนนี้สั่งอยู่ยังไม่มา เดี๋ยวพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกต บริเวณการ์ดจอตัวนี้นะครับ มันจะเอียงลงตามน้ำหนักแรงถ่วงโลกนะฮะ ซึ่งจริงๆมันไม่เป็นอะไรหรอก แต่ว่ามันจะมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าตัวค้ำการ์ดจอ ก็คือเป็นแท่งเหล็กอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีแผ่นดันการ์ดจอให้ขึ้นมาให้มันตรงนะครับ ก็คือจะค้ำให้มันไม่เอียงนั่นเองตัวนะ เดี๋ยวผมก็จะไปซื้อมาเพิ่มนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกทีนึง อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมมาเปิดเจ้าตัวนี้ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ เปิดเลยนะครับ สิ่งที่เห็นอีกอย่างหนึ่งนะฮะ คือชุดน้ำของ Thermaltake ตัวเนี้ย ตัวสายมันค่อนข้างยาวนะครับ ซึ่งวิธีวางมันมีสองวิธีก็คือวางแบบแบบนี้กับวางร้อยมาฝั่งนี้ แล้วก็ให้มันขึ้นมาข้างหน้าตรงนี้นะฮะ ซึ่งผมเลือกที่จะมาไว้ด้านหลัง เพราะว่าถ้าร้อยมาด้านหน้าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะบังตัวแรมตัวนี้ได้นะฮะ ผมอยากให้ตัวแรมตัวนี้เห็นชัดๆนะฮะ ก็เลยเอาสายไปไว้ข้างหลังละกันนะ เป็นลักษณะตรงนี้ ซึ่ง สองตัวที่น้องผมชอบมากๆ ก็คือ ตัว แรมตัวนี้คือเขา request มาเลยว่าเขาอะชอบตัวนี้นะ ซึ่งมันสวยดี ผมก็เลยจัดให้ อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวชุดน้ำแบบปิดตัวนี้นะฮะ ซึ่งผมเห็นว่ามันสวยดีแล้วก็เขาน่าจะชอบนะ ผมก็เลยจัดตัวนี้มาให้ ซึ่งเวลาใช้งานนะ เดี๋ยวมันจะใช้ซอฟต์แวร์ในคอมนะฮะ ในการปรับแต่งต่างๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ
โปรแกรมที่เราจะใช้นะครับ ชื่อโปรแกรม ไอ คิว นะครับ เป็นของ Corsair ซึ่งมันจะควบคุมตัว การ์ดจอ แรม แล้วก็พัดลมของตัวตัวเครื่องนะครับ เวลากดเข้ามาปุ๊บมันก็จะแสดงว่ามันควบคุมอะไรได้บ้างนะครับ อย่างตัวนี้มันจะควบคุมได้สามตัว มันก็จะโชว์มานะครับ เราจะปรับแต่งตัวไหนแล้วก็กดเข้าไปตัวนั้นนะครับ อย่างเช่นตัวการ์ดจอเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีอะไรมาก เพราะว่าจุดที่มันมีไฟมันค่อนข้างน้อยนะฮะ เป็นสัญลักษณ์ของ อาร์ โอ จี เท่านั้น ส่วนตัวแรมเนี่ยก็จะปรับได้เยอะหน่อย พัดลมก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ ดวงไฟเนี่ยจะมีค่อนข้างละเอียด แต่หลักๆที่เราชอบเล่นกันนะครับ มันก็จะเป็นตัว แรม เพราะว่าตัวนี้เจตนาเลยก็คือซื้อมาเพื่อจะเอามาปรับแต่งเล่นเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะมีลูกเล่นต่างๆมากมายให้เราเลือกนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราได้เลือกไว้นะครับ
แต่ว่าตัวที่ผมใช้ตอนนี้เป็นตัว Inside Out นะครับ ก็คือมันก็จะวิ่งจากข้างในออกไปข้างนอกนะครับ ก็จะวิ่งกลับเข้ามาฟึบนี่ผมรู้สึกว่ามันสวยดี ยิ่งที่มันเป็นช่องไฟเส้นๆแบบไม่ได้เป็นเต็มอันนะมันก็มีลูกเล่นของมันนะครับ นี่เราสามารถปรับ speed ให้มันช้าลงมานิดนึงก็ได้นะ แบบค่อยๆแบบไม่ต้องเร็วมาก นะ จริงๆมันไม่ใช่เฉพาะด้านหน้านะครับบริเวณด้านข้างของมันอะ มันก็วิ่งนะ เห็นไหม มันก็จะมีไฟแถบข้างๆด้วยนะครับนี่ อันนี้นะครับตัวชุดน้ำนะครับเป็นชุดน้ำแบบปิดนะครับของ Thermaltake นะฮะก็จะมีพัดลมสองตัวด้านบนบริเวณนี้สองตัวด้านบนนะครับพัดลมคือออกแบบมาได้ดีมากนะครับแล้วก็เบาเงียบมากนะครับแล้วก็ ตัว จอแสดงผลตรงนี้นะครับจะเป็น แอล อี ดี นะฮะซึ่งเราสามารถปรับแต่งได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองปรับแต่งให้เพื่อนๆดูนะว่าเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะฮะเราก็เปิดโปรแกรมตัว ที ที อาร์ จี บี Plus นะครับ ก็เป็นโปรแกรมของเขาเลยเพื่อใช้ควบคุมตัวชุดน้ำตัวนี้นะครับ ก็เปิดขึ้นมาจะสังเกตเห็นลักษณะนี้คือที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่ามันไม่ได้มีฮาร์ดแวร์ตัวอื่นนะครับเราจะมีแค่ชุดน้ำเราก็กดมาตรงที่ Lighting ได้เลยสังเกต ตรงกลมๆเนี่ยนะฮะจะปรับได้สี่อย่างนะฮะแล้วก็สามารถปรับให้มันเอียงได้นะครับตรงกลมๆเนี่ยเห็นไหมมันจะเอียงปรับตามที่ผมกด ซึ่งตรงตัวฮาร์ดแวร์เองอ่ะมันก็สามารถหมุนปรับซ้ายขวาได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้รอบทิศทางเราจะใช้ตัวนี้ปรับเพื่อช่วยงานได้นะครับแล้วก็มันจะมีแถบ background สีดำนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้สมมุติเราต้องการเปลี่ยนตรงสีดำเป็นสีอื่นก็กด แล้วสมมุติผมจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินก็กด apply สังเกตมันจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับ แต่สมมุติถ้าต้องการเปลี่ยนกลับก็กดแล้วก็คลิกอีกทีนึงนะครับมันก็จะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับตัวหนังสือเปลี่ยนได้แล้วก็ตัวที่มันเป็นแท่งอุณหภูมิตรงนี้ก็เปลี่ยนได้แล้วก็จะเป็นพวกสีต่างๆพวกตัวหนังสืออะไรพวกนี้สามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้มันสามารถแสดงผลอย่างอื่นได้ด้วยนะครับขึ้นอยู่กับเราตัวนี้อย่างเช่นสมมุติเราอยากจะดู ดูอะไรดีอ่ะ การ์ดจอ อุณหภูมิการ์ดจอนะครับ จี พี ยู temp นะครับ ก็กดแล้วก็ apply นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเห็นไหมแถบข้างล่างมันจะเปลี่ยนแล้วว่ามันโชว์อะไรอยู่นะครับ ต่อไปนะครับ สมมุติว่าถ้าเราจะเป็นอัปโหลดไฟล์นะครับ อันนี้เป็นรูปที่เขามีมาให้แล้วเขาจะมีมาให้ประมาณ หก รูปนะฮะ แล้วก็กดไปที่รูปมันก็จะขึ้นมาแบบลักษณะนี้นะครับ กดโอเคแล้วก็ apply เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปแล้วเป็นรูปหมาวิ่งวิ่งแบบนี้นะครับ หรือจะลองเป็นกราฟิกแบบนี้นี่ แล้วก็กดโอเค กด apply นี่มันจะเป็นกราฟิกแบบตัวพุ่มเป็นภาพ GIF นะครับ มันก็จะขยับได้เรื่อยๆด้วยนะ ถ้าใครจะลองไปทำภาพที่เป็นแบบ GIF ก็ได้นะ แต่ว่าสมมุติว่าถ้าไม่ทำเป็น GIF เนี่ยเราก็สามารถอัปโหลดได้ด้วยนะฮะ นี่กดคำว่าอัปโหลดแล้วก็กด Open นะครับ อันนี้มันก็จะมีเป็นที่เราใส่รูปไว้ อันนี้เราเอาไฟล์ เขาจะเก็บรูปไว้ที่โปรแกรม ที ที แล้วก็เนี่ยตามนี้นะ ปั๊บโยนไปปุ๊บเนี่ย แล้วก็มันก็รูปผมก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วก็กดนะครับ แล้วก็กด Open แล้วก็กดโอเค Apply นะครับ รูปมันก็จะขึ้นมาแล้วแบบนี้นี่เอง
เดี๋ยวจะให้ดูอุณหภูมิของตัว ซี พี ยู ขณะตอนเล่นเกมนะครับ ซึ่งจริงๆตอนเล่นเกมเนี่ย ซี พี ยู มันอาจจะไม่ได้ทำงานหนักอะไรมากนะครับ เพราะว่าจริงๆเล่นเกมเนี่ยผมว่ามันน่าจะไปกินที่ตัวการ์ดจอมากกว่า แต่ว่าคอมเครื่องนี้ยังไม่ได้ เอ่อมีไฟล์ที่ไว้สำหรับตัดต่องานวิดีโออะไรนะครับ ก็เลยไม่สามารถเช็คให้ดูได้นะฮะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวให้ดูความร้อนของ ซี พี ยู ก่อนนะครับ กับเวลาที่เราติดตั้งตัวชุดน้ำนี้ดูว่าระหว่างที่เล่นเกมเป็นยังไงนะครับ ก็ลองดูกันนะว่าอุณหภูมิจะดีดสูงขนาดไหนนะครับ แล้วก็มันจะลดปริมาณความร้อนของตัว ซี พี ยู ได้ขนาดไหน ระหว่างที่เล่นเกมนะครับ อ่ะ ไปดูกัน
Round one. Capture the objective.
ก็ถือว่าช่วยระบายความร้อนได้ดีนะครับ ตัว ซี พี ยู เนี่ยความร้อนไม่สูงโดดจนเกินไปนะครับ
สังเกตนะฮะ อย่างที่บอกคือตอนนี้เราไป จัดการตัวพัดลมด้านข้างแล้ว ตอนนี้พัดลมติดแล้วนะ แต่มันวิ่งแบบว่าไม่มีเสียงเลยอะ มันแบบแทบจะไม่มีเสียงเลยนะครับ แล้วก็สายตรงนี้ เป็นสายเก็บงานให้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวค้ำตรงนี้ไม่มีอะไร แต่ว่ามันยังไม่มานะครับ ก็เอาเป็นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการแต่งคอมให้น้องนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องนะครับ